บ
สวัสดีครับ เอเจ กกลมเกลียวครับ
ไฟต์เราซ้อมมากี่วัน
ประมาณสี่อาทิตย์ครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
กกลมเกลียวครับ
อยู่ที่
คลองสิบเอ็ดธัญบุรีครับ
หาที่ปทุมนี่เองมีใครเป็นผู้ฝึกซ้อมบ้างตอนนี้
ครับ มีพี่ๆน้องๆในค่ายช่วยกัน
พวกในค่ายช่วยกันตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ครับ อายุสิบหกปีครับ
สูงเท่าไหร่
สูงประมาณร้อยเจ็ดสิบครับ
น้ำหนักปล่อยๆแล้วตอนนี้
ประมาณห้าสิบสี่ห้าสิบห้าครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
มวยเข่าครับ
วันนี้ต้องมาเจอคู่ปรับเก่ากันใช่ไหมเพชรรุ่งโรจน์เจอมาครั้งหนึ่ง
ครับผม ครั้งหนึ่งครับ
วันนั้นเป็นไง
ผมชนะครับ
ชนะเข้ามา
ครับ
ในไฟแรกด้วยใช่ป่ะ
ใช่ครับ
วันนี้เราจะเจอกันใหม่
ครับ
แล้ววันนั้นชนะเขาแบบไหนขาดเลยหรือว่าเบียดกัน
ก็เบียดเบียดกันอยู่
อ๋อเบียดกันแล้วเขามวยสไตล์
เป็นมวยต่อยหมัดเตะขาครับ
วันนี้มาเจอกันใหม่ไฟที่สอง
ครับ
วันนี้กับวันนั้นไม่เหมือนกันเนาะ
ครับผม
คิดว่าวันนี้ย้ำชัยนะได้ไหม
ได้ครับ
มั่นใจเลย
มั่นใจครับ
อืมแล้วล่าสุดเราต่อยไปกับใคร
ล่าสุด อ่า ต่อยกับเขาเนี่ยครับ
อ๋อเขานี่เลยเหรอของวัน
ครับผม
วันนี้เลยมาให้แก้มือกัน
ครับ
วันนี้ก็บอกว่าร้อยสิบสองเหมือนเดิมนะมวยรอบปูนเสือเมื่อเช้าสอบหนักจัง
ครับผม สอบแล้วครับเกินอยู่นิดหน่อยครับ
เป็นไงบ้าง ประมาณ
ประมาณจุดสี่ครับ
อ๋อก็เดี๋ยวยืดเส้นยืดสายยามเช้า
ครับ
ร่างกายไฟนี้
ครับ
เต็มร้อยสมบูรณ์แข็งแรงนะวันนี้ก็พร้อมมาชนะย้ำเหมือนเดิม
ครับผม ครับ
คุมมากี่กิโลไฟนี้
คุมมาประมาณสาม สามกิโลกว่า
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้ประมาณ
สี่สิบสองไฟต์ครับ
คนจังหวัด
กรุงเทพครับ
เอาในกทมอ้าวฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ครับ ฝาก เอฟ ซี ติดตามรอเชียร์ด้วยครับ
วันนี้เต็มที่แน่นอนปวดหัวคู่แรกด้วยนะ
ครับ ครับผม
อ่าวันนี้ขอให้น้องโชคดีขอบคุณมากครับ